อัปเดตหน้างานจ้ะพี่น้อง เหลืองานชั้นล่าง เหลือชั้นล่าง ชั้นเทิงเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ เหลือคาน ฉาบ ฉาบยาร่องแบบนี้จ้ะพี่น้อง ฉาบยาร่อง ฉาบคาน งานเสียมงานหยังเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ นี่เหลือเยอะเลย เหลืองานข้างล่างจ้ะ งานข้างบนเสร็จเรียบร้อย <laughs> นี่เป็นงานฉาบเก็บข้างบนจ้ะพี่น้อง เก็บงานข้างบน นี่ปูนฉาบ ผสมปูนฉาบ นี่เรียบร้อยหมดแล้วจ้ะ เป็นคานบน นี่เพิ่นไล่เก็บงาน งานเสียมเรียบร้อยหมดแล้ว นี่จ้ะ ข้างบนเหลือแค่นี้ นี่เป็นงานเสียมข้างเทิงเหลือส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เหลือแค่นี้ นี่ช่างเพิ่นสิไล่เก็บ ฉาบให้แล้วมื้อนี้ แล้วงานฝ้าก็เข้า สีรองพื้น สีก็รองพื้นไปเบิดแล้วจ้ะ อัปเดตหน้างาน สี่ห้อง สี่ห้อง อาคารเรียนจ้ะพี่น้อง พาชมหน้างาน ทางนี้ก็จะเป็นช่องลมคือกันจ้ะ นี่งานเสียมเหลือแค่เนี้ยจ้ะพี่น้อง งานจับเสียม ช่างไล่ฉาบ ฝ้าเข้า งานฝ้ารอบนอกจะเข้าวันอังคารจ้ะ เข้าวันอังคาร อันนี้จะเก็บข้างบนให้เสร็จก่อน วันนี้ พรุ่งนี้ อุ้ย มื้อนี้วันอาทิตย์ วันอังคาร ช่างฝ้า จะเข้ามาทำรอบนอก คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ